สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานให้กินพระเที่ยวครับ มามาดูสาวอีสานนี่ทำอย่างกิน
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ต้มยำกุ้งน้ำข้นคุกคิก
หืม มะแม่นมะแม่นพัดนะ
บ่แม่นน้ำ
มะแม่นพัดกะ
ที่ว่าผัดกับกับอาซิเมนแต่เราบ่ได้ใส่น้ำมัน
อ๋อแต่วันนี้แต่วันนี้
อืม
แต่วันนี้เอาเนี่ยนี่มาอย่าง
ก็จึงว่าต้มยำกุ้ง
อ๋อนี่ต้มยำกุ้งแต่มาใส่ครับ
เออ เส้นสปาเกตตี้
เฮ้ยเหรอวันนี้เป็นฝรั่งครึ่งยังครึ่งไทย
อืม ครึ่งลาว
เนาะ
ตัวอย่าง
<laughs> อ๋ออันนี้เครื่องวัตถุดิบต้มยำกุ้ง
อืม
เป็นอย่างนี้ข่า
ข่าหั่นกับใบมะกรูดหั่น
อ๋อข่าหั่นครับเป็นมะกรูดหั่นมะนาวกุ้ง อ๋อกุ้งนี่ปอกข้องไงสาวสารเอาแก๊บห้อมไง
กุ้งกุ้งนี่ที่เพราะว่าเขาสิเอามาเฮ็ดใส่กับเส้นสปาเกตตี้เขาก็เลยแกะออกเขาบ่เอากาบกับหัวมันมื้อนั้นแต่แต่ถ้าผู้ใดอยากใส่เทิงเบิดโตเบิดหัวเบิดหยังก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
แล้วแต่มักไผมักมันแม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่เฮากะว่าเฮาเอากินง่ายมื้อนี้
อ๋ออันนี้เครื่องต้มยำกุ้งเลยเนาะ
ต้มยำกุ้งเออ
อันนี้พริกเผาของสูตรสาวอีสานนะเนาะ
เออน้ำพริกเผาที่เฮาเหลือจากเฮ็ดหยังก็ข้าวซอย
ข้าวซอย
อืม
กับอันนี้เครื่องเคียงนะครับมีอย่างเครื่องบนห้องเครื่องก็เครื่องปรุงนะ
เออเครื่องต้มยำ
อ๋อก็มี หอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดข่าตะไคร้สดรากผักชีครับนี่ ก็นี่ก็มีอีกแบ่งไว้อีกนี่ก็เดียวอีกส่วนหนึ่ง
อันนี้ไว้โหยเออไม่ <laughs> ไม่โรยหน้า
เอาไว้โรยหน้าแล้วต้นหอมผักชีครับ
โหยเพราะปีกับสิบ่โหยอีกแล้ว
ผงชูรส รสดีเกลือน้ำตาลไปใส่แดด
น้ำปลา น้ำ
น้ำปลา
น้ำตาลเฮาถ้าผู้ใดมักรสหวานก็ใส่น้ำตาลนำเนาะแต่เฮาเฮาสิบ่เฮาบ่เอาหวานแบบนั้น
อืม อืม
เฮาสิเอาออกเปรี้ยว แล้วก็กะทิเด้
โอ้แล้วก็กะทิ
เออเพราะว่าน้ำข้นเขาต้องใส่กะทิถ้าบ่ถ้าบ่ผู้ใดเอาสะดวกบ้านเฮา นมกล่องก็ได้นมข้นจืดน่ะ
อ๋อนี่ก็อร่อยละ
อืมนมข้นจืดได้ทั้งสองอย่างแล้วก็ขาดบ่ได้ก็เส้นสปาเกตตี้
อ๋อ
แต่ถ้า บ้านเฮาถ้าผู้ใดบ่มีสปาเกตตี้ก็ กินต้มยำน้ำข้นเออต้มยำกับข้าวแต่มื้อนี้เฮาบ่ได้หุงข้าว
ต้มยำกับข้าวอืมต้มยำกับข้าว สาวอีสานมาได้หุงข้าวเนี่ยครับน่า
พอดีมี
ก็เลย
มีเส้นสปาเกตตี้เหลืออยู่เฮาก็เลยเอามาเฮ็ด
สาวอีสานก็เลือดแปลงมาใส่เส้นสปาเกตตี้นะครับ
อืม อืม
มาดูวิธีการทำนะเนาะ
อืม
กับต้มยำกุ้งสูตรสาวอีสานเลยเนาะ
อืม
พอพริกเผาเลยต้องไปซื้อทำเหมือนสาวอีสานเลยนะครับ โอ้ยหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงรอให้สปาเกตตี้สุกก่อน
อ๋อครับผม ครับ เส้นเส้นสปาเกตตี้สาวอีสานกับลวกเสร็จแล้วเนาะ มานี่คือวิธีอย่าง
ต้มอ่ะต้มยำกุ้งนี่แหละ
ต้มยำ ต้มยำกุ้งสูตรสาวอีสานเลยเนาะ
อืม อืม
มาครับลุยเอาอย่างก่อน อ๋อที่จะ
รากผักชี
รากผักชี
ตะไคร้
อืม
หอมแดงกระเทียมข่าใบมะกรูด
อืม
ถ้าในนี่ผู้ใดบ่มักอันไหนก็ตัดออกไปก็ได้เอาที่ความชอบ
อ้าว อืม
อืมใส่ไปเลย
อ๋อใส่ลงไปเลย
อันนี้เครื่องปรุงนี่ก็แล้วแต่ความชอบคือเก่า ใส่ไปเลยตอนนี้เลย
สาวอีสานใส่ชูรสเนาะ
ชูรส รสดี
รสดี
แล้วแต่ความชอบ
มะเขือนิดหน่อย
แต่เขาจะไปใส่น้ำตาลเดี๋ยวจะผู้ใดมักน้ำตาลอยากออกเปรี้ยวหวานก็ใส่คนเดียวเนาะ
อืมแม่นอยู่
น้ำปลาเขาก็ใส่ตอนนี้เลย เขาจะกินน้ำปลาแต่เขาใส่เกลือไปแล้วหั่นน่ะเขาต้องการกิน
ให้มันหอมดิ
อืม แล้วก็นี่ น้ำพริกเผา
อ๋อพี่เผาลงไปเลยสิ
เขาจะใส่เขาจะใส่หมดเลยเลยจ้ะอันนี้นะจะใส่หมดเลยเพราะว่าเขาจะเอาไป ผัดกับเส้นสปาเกตตี้อีกอยู่
ไปพัด
เออ
เอาเอาเส้นพัดอีกทีมาพัดอีกที
เออ
อ๋อแบบแบบ แบบเอามาหลัดเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวดิ
บัว
เอามาพัดที่สูตรสายสาร
เอาผัดอืม
มามาดู วันนี้บอกมีข้าวสายสาร
<laughs> ไม่ได้หุงข้าว ที่ไงที่แน่ๆนะคือไม่ได้หุงข้าวประเด็นมันนะ
รับรองเลยบอกว่าจะอร่อยกันบอก
ว่ามาก
อืมเอา ใส่ใส่เลยบอก
หนาว
ใส่น้ำหนาวเลยติ
ใส่มะนาวเออใส่ไปเลยใส่ไปก่อน
อ๋อกุ้งเอาลงแป๊บเดียวก็เอาขึ้น
กุ้งลงแป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลย นี่แป้งที่มันเดือดอยู่นี่ ใส่น้ำ กะทิถ้า
เนี่ย ให้ก่อนควางสาวอีสาน เอา
ถ้าบ่มีกะทิ เอาความชอบใส่นมข้นโอ้นมข้นมาแล้วนมจืดนะนมกองนะเออใส่ไปเลย
นมจืด
อันนี้มันอาจจะว่านั่นกะทิมันกะทิมันนั่นอย่างก็ กะทิกระป๋องมันไม่กะทิสดคือบ้านเขา
เทลงไปทำได้ดีสาวอีสาน
เบิ่งก่อน
ผมมัน
ย่ามันมันโพด
ผมมันหลาย
อืมกลัวมันไหล ไอ้อย่างไอ้เส้ไหล
จักแล้วสาวอีสานทำมึงกินแบบใดอ่ะ
อืมทุกครั้งเขาเฮ็ดทีละหน่อยๆนี่ถ้าเฮ็ด เอาน้ำไม่ก็ได้อะใส่หมดเลยก็ได้เอา น้ำไม่ต้มยำกุ้งตัวอีกมื้อก็ได้ถ้ากินบ่เบิด <laughs> ประหยัด
ทำครั้งเดียวให้มันคุ้มเลยแม่นบอก
แม่นแล้ว
อ๋อแค่นี้เหรอบอก
แค่นี้เลยต้มยำกุ้งน้ำข้น แต่จะมี จะแนะนำอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดอยู่บ้านเฮา เฮาบ่มีวัตถุดิบบ่มีหยังจักอย่างนะบ่มีน้ำพริกเผาบ่มีหยังแต่อยากกินต้มยำกุ้ง
อืม อย่าง
แนะนำอย่างหนึ่งนี่เลย ถ้าเฮาซื้อมาม่ามาเนี่ยเนี่ย
โอ้แมนแมนแมนพริก
น้ำพริกเผามาม่า
น้ำพริกเผามาม่าเอาใช้นิ่มได้สิ
ใส่ได้แต่ของเฮามันพอแล้ว
อ๋อพอแล้วอ๋อน้ำพริกมาม่านี่
อืม อืม
เฮะก็จะเป็นการซื้อเส้นมาม่าอีกอ่ะโอ้ก็เอาเส้นมาม่ามาแทน
เอาถ้า พูดถึงแค่สปาเกตตี้น่ะนะ
อ๋อ โอ้บ่าวเหนือหิวแล้วเด้สาวอีสาน
ล้างน้ำพริกเขาออกช่วยน้ำพริกออก
จะได้
ชิมไหมไอ้ชิมหน้ามันเลย
สุกเลยติ
อืม
ขอโทษนะครับ
ถ้าผสมใส่น้ำมะนาว
แนะนำหนาว
เขาใส่น้ำมะนาวขวดน้ำ
อืมจะน้ำหนาว อ๋อ
รสชาติเป็นยังไง
ชิมมึงเนาะ
นี่บ่แซ่บตี
ชิมมึงเนาะ
ไอ้ว่าบ่แซ่บตี
โบละ
แปลกนะเจ๊เด้อ ถ้าผมชูรสเนาะ
อืมยังว่าอยู่ขาดผงชูรส
โอ
ขาดผง้ชูรสก็รสดีเลยใส่พร้อมกันเลย
น้อยเขาว่าเนาะ นี่ พอบอก
อืมน้อยน้อย อืมโอเค ใส่หลายก็อร่อยหลาย
อืม
ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะ
อืม แล้วแต่คนมักคือว่ากุ้ง
กุ้งลงไปเลยดิ
กุ้งลงไปเลย
พอให้มันสะดุ้งเนี่ยสาวสารมันถึงจะอร่อยเนาะ
อืม แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะเนาะ
แล้วนี่เหรอทำต่อได้เลยอะ
อะหยัง บ่ละ
สิ
อืม เบิ่งสถานการณ์ก่อนถ้าเมนูนี้ไปยิ้มสิมีเมนูหนึ่งมาเพิ่มอยู่
บอก
อืม กินหลายคนสองคนเนี่ย พี่มีอีกรอบนึงเอา
เนี่ย
เอาไปชิมรส เชฟมาเชฟไปได้บอกกันบ่
เออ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 ประมาณนี้ละ
คนเหรอ
อืมผ่านผ่าน
พอแล้วดิฉันกี่เครื่องปรุง
ผ่าน ผ่าน ตะกี้นี่อยากพูดจะพูดว่าใส่ผงชูรสสักหน่อยหนึ่ง
อันตอนนี้ใช้ใบหอมใบอันอย่างก็
ผักชี
ผักชี ไปก่อนหน่อยนึงเอากินมัน หากมันอาจจะว่าอันนี้ออกหลายกินน่ะ ปิดกันเด้อ แป๊บนึง ที่นี่กุ้งสุกแล้วมันบ่
เอามาพี่บอก
อืม
พอแล้วกุ้งพอมาลวกให้มันแสบ มันหวาน
เขาจะเอาสปาเกตตีแบบขลุกขลิกคือเขาจะไม่ได้กินเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวทั่วไป อันนี้เขาก็ตักน้ำอันนี้อันนี้บางคนอาจจะว่าเอ้าคือเฮ็ดหลายแท้เฮ็ดไว้เพื่อนำ
อืม
เอาน้ำนี่เลยจะน้ำที่เขาต้มยำกุ้งเนี่ยแหละมาเมื่อกี้นะ
ก็เหมือนเอามาคลุกนะนะ
อืมเอามาคลุก แต่เขาไม่อยากกินน้ำมันนะนะ
อ๋อเหมือน
คือผัดคือผัดสปาเกตตี้นั่นนะเหมือนกับทั่วไปเหมือนสุกี้แห้งเหมือนอย่างนะ
ถ้าถ้าถ้า อ๋อเหมือนถ้าคนมีเส้นมาม่าก็เอาเส้นมาม่าแห้ง
เออถ้าเขาบ่มีน้ำพริกเผานะเอาซื้อเส้นมาม่ามาเลยแม่นบอกให้ว่าเฮ็ดได้เลย
อืมแม่นเลย
สำหรับเมนูนี้คือคนขี้ข้านหุงข้าวพร้อม
แม่นอยู่สายสารไอ้ข้าหนุ่มเข้า
ขี้ข้านหุงข้าวมื้อนี้น่ะข้าวบ่มีวันนี้มีเส้นสปาเกตตี้อยู่อยากกินเส้นพร้อม มีเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้แล้วอะไรจ้ะ
เอาหมดเลยสาวอีสาน
ฮะ
หมดเลย
ใส่หมดเลยที่ผัดคนละรอบนะ กินบนยุติไอ
หมดหิวข้าวนานนั่น
อืม
เนาะ
อืม
โอ้ โอ้รีบได้ท้ายเลยครับเมื่อกี้
บัว
โอ้ย
มันเป็นกระชายพวกพี่เพิ่นเบิ่ง
โอ้ อันนี้อย่างนี้
ยำขนมเส้น
ยำขนมเส้นสาวอีสาน
ยำปลากระป๋องปะยำปลากระป๋องคลุกขนมเส้น
อ๋อยำปลากระป๋องคลุกขนมเส้น
อืม
มาได้ถ่ายเลยครับมันนี่ก็ได้ เอาน้ำแถมหน่อย เอาพริกเอาพริกแถมหน่อยบอกสาวอีสาน เอาเนื้อซอสเผ็ดๆนะ
พริกป่นน่ะ ฮะ
ทุกครั้งบนเนื้อใส่พริกป่น
ไอ้ก็เอาไปปรุงเอาด้วย
อืม
อืม
มาครับเส้นเริ่มเข้าที่กันละ โอ้โห วันนี้สาวอีสานมาได้หุงข้าวกินแต่
เมนูคนขี้เกียจหุงข้าว
กินแต่เส้นแล้วครับวันนี้ตั้งเส้นขนมเส้น
อืมเอาช้อนส้อมมาชิมไหม
หืม
ชิมเลย คนละดัจจริตเลย
เอาเห็นฝรั่งเขากินแบบนี้เนาะต้นหลายไป ห่อนบ่สาวอีสาน
ซิมอิ่มเลยอ่ะ
ชิม
ซิมอิ่มเลยดิ ซิมสองเจียสามเจียหมดเหรอไอ้จะเบิ้งแล้วเจ้า
อืมอืมอืม
เออนี่คือ
พอแล้วกันอร่อย
พอแล้ว
ให้ให้น้ำปลาหน่อยนึง
นี่
ใส่ซอสใส่ซอส อาจารย์เออ
ต้มยำกุ้งไม่ใช่ซอสป่ะเนี่ยเอา
ใส่เขาพัดสปาเกตตี
ซอสภูเขาทองบ้านเฮานี่ได้แล้วจ้ะแล้วแต่คนมากันเถอะเนาะ
อืมพัดเนาะ ดัดแปลง เอาแล้วน้ำนั้นเหลือไว้จีเหลือเอาใส่นี่อีก
เดี๋ยวโหยข้างหน้ามันน่ะเอาน้ำหน้ามันกับกุ้ง แล้วเขาก็แล้วเขาก็เหลือไปกินข้าวมื้ออื่น
นะพอเลย
แต่ถ้าผู้ใดอยากให้มันให้มันออกมันหลายๆออกสีสันหลายๆเขาก็ใช้น้ำพริกเผาหลายๆอืม
อ๋อ
นี่แล้วแต่คนมัก
อันนี้เพชรอะไรล่ะ
นั่นแหละแต่เขาเขาใช้เท่านี้ก็พอแล้วของเขาน่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากให้มันออกสีมันๆหลายๆออกคือต้มยำกุ้งน้ำข้นหลายนะ เขาก็เอาตามนั่นเลย คือยักษ์เบ้าเนื้อ
โอ้ยหิว
เอานี่เลย น้ำข้นที่เขาเห็ดไว้นี่ เอาน้ำร้อนๆ
น้ำซุปเนี้ย
โรยที่หลัง
อ๋อ
อันนี้กุ้งที่เขาเหลือไว้เมื่อกี้เขาก็เอามาโรย ต้องปูเขาไม่จำเป็นต้องไปผัดหมดก็ได้
วันนี้กินพร้อมกันดิ
กินพร้อมกัน
โอ้กุ้งบ่าวเหนือฮะได้กินร้านสาวอีสานบ่กันจ้ะ
ไหวบ่ว่าดอก มือพยายามสาวได้สาวเอาเขาอยู่วะ
<laughs>
นี่เขาก็เอาน้ำน้ำมาโรย แล้วแต่คนมักนะเถอะ เอาตามที่เขาสะดวก พูดถึงมันก็เหมือนกับไอ้อย่างก้อย สุกี้แห้งนั่นละ
สุกี้แห้งกันละเนาะแต่มัน
อืม แต่นี่มันเขาใส่แต่กุ้ง เขาเอาแบบขลุกขลิกเขาว่าอยากกินน้ำต้มยำนะ แต่ถ้าผู้อยากกินน้ำต้มยำก็กินน้ำต้มยำได้เลย
อืม
ใส่ไปเลยตะไคร้สด
ตะไคร้สด
สมุนไพรร่อนๆหอมหอมแดงกระเทียมหั่น มีน้ำมะนาวบีบอีกหน่อยนึง
แม่นอยู่
เพิ่มความเปรี้ยว ข่าหั่น ข่าหั่นใบมะกรูดหั่นใบมะกรูดอันนี้ สิเป็นเดือนแล้วจ้ะมันเลยบ่ออกเขียวแล้วเนาะ
อืม
แต่ถ้าบ้านเราเอาใบมะกรูดสดๆเอา
โอ้นั่นหอมเนาะถ้าเป็นบ้านเราเนาะ
อืม ใบผักชี ที่เจ้าของมักเอาตามใจเจ้าของมักแต่งจังไดก็ได้
อ๋อเนี่ยละเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับกับข้าวเย็นนี่ สำหรับคนขี้เกียจหุงข้าวของชาวอีสาน
ขี้ข้าน ขี้ข้านหุงข้าว
มีแต่เส้นกับเส้นครับอันนี้เรียกว่าอย่างชาวอีสาน
ไหนสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแห้ง
อ๋อสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแห้ง
น้ำข้นนั่นเด้อ
เออน้ำข้นเนาะ
อืม แต่ว่าแห้งกับว่าแม่นขลุกขลิกไป
แล้วเนี่ย ยำ
ยำปลากระป๋องคู่ขนมเส้น
ยำปลากระป๋องคลุกขนมเส้น
อืม
นี่แหละครับเมนูสาวอีสานวันนี้ครับ สำหรับคนขี้เกียจหุงข้าวครับ
ขี้ข้านหุงข้าวมันเนี่ย
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปบ่าวเหนือและสาวอีสานเนาะขอให้พี่ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ